คนนะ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 รถลูกไหนมาบอกหุ้นลำเหลือบ้าพ่อมีที่จอดรถพะเนี่ย แล้วหาจะไปจอดไหนบัดเดียวเนี่ยพะฮะโอ้ สุมาอย่างกับล้ำเหลือเจียงใหม่นี่ มากินก๋วยเตี๋ยวมาได้เนี่ยนะขอเพียกกำเนิดก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยกซดนี่นะ อันนี้สาขาแม่ริมตางขึ้นไปม่อนแจ่มนะครับติดถนนเลยครับพอคนเห็นแล้วโอ้ปะตตตตโมสั่งโคเออมีแถวเรียงความให้ลูกค้าอ่านระหว่างรอคนให้นักล้ำไปปะโอ้นี่เจ้าของร้านกันดิใครนี่ <laughs> เงียวไปเงียวเงียว อ่ะถือว่าอ่านค่าเวลาแล้วกันครับ ร้านนี้ถือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออันดับหนึ่งของก้องภพเซาะรีวิวเลยนะครับไผว่าบลำฮาว่าลำหน้าไผ่แมนหน้าออกมาน่ะหน้าเหมือนเจ้าของร้านเขาแม่นมาละหั่นหั่น หั่น <laughs> อ๋อเจ้าของร้าน สุมานะครับผมลักถ่ายไปหน่อยเมนูแนะนำที่นี่ครับพร้อมเพย์ครับ <laughs> ที่นี่เปิดปรับปรุงใหม่ดูโซนใหม่ครับอือหือ สวยงามวันนี้ผมสั่งมาทุกขนาดทุกไซส์ทุกเส้นบอกหมอกมาลองจิ้มพอเหรอจะล่ำเหมือนสาขาเมาพยับก่อน
ทุกคนลองจิ้มดูก่อนนะครับ จิ้มก่อน
ผมก็โซยมีเหลืองก็พอแล้วครับบอกหมอกมันก้าวบลันลูกจีนตัว อืมลำเฮ้ยอันนี้เส้นน้อยถ้วยน้อยครับ นี่กีบตับมากินตัว ปะละดีตะแกตา